สิ่งเล็กๆเปลี่ยนคนขี้เหร่ ให้มีเสน่ห์มากกว่าคนหน้าตาดี วิธีการผูกความคิดมนุษย์ครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณต้องทำให้เขารู้สึกว่า ถ้าเขามีเราเท่ากับ การมีชีวิต บนโลกใบนี้ แต่ถ้าเขาไม่มีเราเท่ากับชีวิตไร้ค่าครับ ความลับทางสมองครับ แท้ที่จริงแล้ว มนุษย์อยากมีชีวิตที่มีความหมายเท่านั้นครับ ถ้าจุดจุดไหนอยู่แล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความหมาย อยู่แล้วรู้สึกโดนมองข้าม อยู่แล้วรู้สึกไม่มีใครเห็นหัว มนุษย์จะอยากออกจากจุดจุดนั้นครับ แต่ถ้าจุดจุดไหนตัวเองอยู่แล้วได้รับความสำคัญ มนุษย์จะอยากอยู่ในจุดจุดนั้นครับ การที่คุณบอกว่าคนอื่นเนี่ยมองคุณพลาดกันหมดเลย ยกตัวอย่างเช่น อาจจะมีคน10คนบอกเขาว่าเนี่ยเขาเป็นคนที่ทำงานไม่ตรงเวลาหรือต่างๆพวกเนี้ยแต่คุณต้องบอกว่าคนอื่นน่ะเขามองพลาดกันหมดเลย ไม่เคยมีใครเข้าใจคุณเลยว่า คุณอาจจะมีอุปสรรคบางอย่างที่เขาไม่เคยถามคุณเลย คุณอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่คุณทุกข์ใจ คุณอาจจะมีงานบางอย่างที่เขาเอามาทับถมให้กับคุณเนี่ยโดยที่ไม่ถามคุณเลย ไม่เคยใส่ใจคุณเลย แถมยังมาว่าคุณอีกอารมณ์ประมาณว่าคุณเข้าข้างเขาครับ สิ่งนี้มันจะทำให้เขารู้สึกว่าเราเป็นพวกเดียวกัน พอเป็นพวกเดียวกันออกซิโทซินมันจะหลั่งนะครับสารสื่อประสาทที่สร้างความเชื่อมโยงผูกพันพออกพอใจรักใคร่ชอบคอ มันจะเริ่มหลั่งออกมาครับคุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง 10 เท่า ครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊ก6เล่มครับ เล่มที่1อีบุ๊ก100 ประโยคของคนมีเสน่ห์มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 2 100 วิธีอ่านใจแฟน มูลค่า 1,990 เล่มที่ 3 100 โพสต์ของคนมีเสน่ห์มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 4อีบุ๊ก100 คำชมของคนฉลาด มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 5อีบุ๊ก100 checklist ของคนมีเสน่ห์มูลค่า 1,990 บาท เล่มที่ 6อีบุ๊ก100 ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า มูลค่า 1,990 บาทอีบุ๊กทั้ง 6 ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด 11,940 บาท แต่ถ้าใคร CF โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 299 บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ 5 ท่านแรกเท่านั้น ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ